ให้อภัยแต่ไม่ลืม สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันไม่มีใครลืมได้แต่ต้องให้อภัยกันไม่งั้นมันเดินหน้าต่อไม่ได้
เล่าจริงก็ไม่ลืมทุกฝ่ายนะ
ไม่ลืมทุกฝ่าย
ทหารก็ไม่ลืม
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าเป็นห่วงนะความรู้สึกมันมันจะเกิดความช่องว่างผ่านไปเรื่อยๆไอ้อย่างนี้มันไม่มีใครได้หรอกครับมันมันแพ้กันหมด อันนี้ต้องยอมรับว่า มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์
มันก็จะเป็นบาดแผลนะ
ก็ต้องเป็นบาดแผลที่ยอมรับว่ารักษายาก
อ่า
วันเวลานะครับที่มันอาจจะทำให้ดีขึ้น วันเวลาอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าโอเคแหละคำตอบหนึ่ง มันอาจจะเหมือนที่เวียดนามอะ เวียดนามทำไมต้องมาจับมือกับอเมริกาทั้งที่อเมริกาเคยทำบาดแผลเขามากมายแต่เขาให้คำตอบที่ดีมากนะให้อภัยแต่ไม่ลืม
ครับ ให้อภัยแต่ไม่ลืม
ผมหวังว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะได้โค้ดคำพูดแบบนี้เป็นบทเรียน
อืม
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันไม่มีใครลืมได้ แต่ต้องให้อภัยกันไม่งั้นมันเดินหน้าต่อไม่ได้
เล่าจริงก็ไม่ลืมทุกฝ่ายนะ
ไม่ลืมทุกฝ่าย
ทหารก็ไม่ลืม
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยผมว่ามันเจ็บปวดจริงๆไม่มีใครนอนหลับหรอกคุณ
อ่า อืม
อย่าคิดว่าผู้ได้รับผลกระทบคดีตากใบเนี่ยโดยผู้เสียหายญาติพี่น้อง จะเจ็บปวดชอกช้ำนะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่เขาก็มันเห็นแล้วว่าเออการเยียวยาเขาล่ะ
อืม
อันนี้ไม่พูดถึงสิบสี่คนไปถึงคนที่ปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
สื่อเคยมาทำข่าวเขาไหมเคยอาจจะทำข่าวเป็นกระแสบูมบูมแรกๆนั้นก็เงียบไปหมดละ
อ่าหรือคุณครูที่ถูกยิงตายไทยโรงเรียนไทยพุทธ
ใช่ครับ ใช่ครับผมรู้สึกว่าเป็นห่วงนะความรู้สึกมันมันจะเกิดความช่องว่างผ่านไปเรื่อยๆ
อืมอืม
ไอ้อย่างนี้มันไม่มีใครได้หรอกครับมันมันแพ้กันหมด
น่าสนใจนะอาจารย์ให้อภัยแต่ไม่ลืม
ครับ
หรือความขัดแย้งที่มันหนักหน่วงมากจริงๆเอาจริงๆไม่ต้องลืมก็ได้ป่ะ
เอ่อคือบางทีเนี่ยใช้บาดแผลขับเคลื่อนร่วมกันได้ นะครับคือคือความเจ็บปวดอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางทีผมยอมรับมันแก้ไขยากนะแต่เพื่อมันต้องแยกแยะ
ครับ
นะครับความรู้สึกกับการว่าเออประเทศจะต้องทำไงสังคมจะต้องเป็นยังไงนะครับว่ามันต้องอยู่ร่วมกันอ่ะมันมันมีแต่ว่าถ้า ตายหนึ่งเกิดสิบตายสิบเกิดล้านอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีทางจบทางสิ้น
อืม
แต่ถ้ารักษาไปหนึ่งและอีกสิบมาเห็นเขาก็รู้สึกเออดี
อ่า
กลับกลายเป็นความรู้สึกผูกพันทางใจคือตอนนี้ต้องช่วยกันรักษาครับ
ครับ
นะฮะ
มีแผลแน่แหละมีแผลแต่มันต้องเดินหน้ากันไป
ครับ มันต้องเดินหน้า
คือชำระแค้นกันไปไม่มีวันจบ
ไม่มีวันจบคุณ เราประเทศประเทศไทยเราเป็นประเทศสังคมพหุวัฒนธรรมสูงนะ
ครับ
นะครับคือผมไม่อยากจะเอาเรื่องประวัติศาสตร์มาต่อสู้มาหักล้างว่าดินแดนตรงนี้เป็นของใครของใครเนี่ย
ครับ
แต่เราอย่าลืมสิครับว่าตรงนี้เรามันเดินทางมาถึงจุดนี้ณวินาทีนี้เนี่ย เรามีความภาคภูมิใจอะไรกันหรือเปล่ามีผมเชื่อเลยว่ามี
อืม ครับ
นะฮะ ดังนั้นผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับเอาประวัติศาสตร์มามาเป็นเครื่องมือประหัตประหารกัน แล้วเผลอๆว่าสี่ร้อยปีที่แล้วกับสี่ร้อยปีเนี่ยมันคนละชุดหรือเจเนอเรชันของเชื้อชาติพันธุ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ครับครับ
นะอาจจะพวกกลุ่มเคลื่อนไหวอาจจะมาจากที่อื่นก็ได้
อ่า เพราะฉะนั้น เวลาผ่านแล้วอะไรมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องครับ
น่าสนใจฮะอาจารย์ที่สุด มันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจกันมากขึ้นด้วยคำว่าให้อภัยแต่ไม่ลืม
ครับ
มีแผลก็มีไป
ครับ
แล้ววันเวลามันก็จะ เยียวยาทำให้แผลมันแห้ง
มันจะเยอะ ใช่ ถ้าตกสะเก็ดถ้าตกสะเก็ดถ้าดูแลแผลดีแผลมันก็ไม่เป็นแผลเป็นนะคุณ
ไม่ต้องลืม แต่สำคัญกระบวนการให้อภัยกันเนี่ย
ใช่ครับ
จะงดงามที่สุด
ต้อง